สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมต้านภัยยาเสพติดนะครับกกท นะครับเราถือว่านี่เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับสำหรับโตโยต้าลีกคัพปี สองพันสิบห้า นะครับวันนี้นะครับเรามีรายชื่อนะครับของนักฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับรวมทั้งผู้ตัดสินนะครับขอประกาศรายชื่อของนักฟุตบอลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้นักกีฬานักฟุตบอลของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีขาวและถุงเท้าสีขาวมีรายชื่อดังนี้ครับ หมายเลขสี่วันเฉลิมยิ่งยง หมายเลขเก้าเคนวินเซนต์ หมายเลขสิบห้าสุรัตน์สุขา หมายเลขสิบเจ็ดอนาวินตีกุล หมายเลขยี่สิบเอ็ดประกิตดีพร้อม หมายเลขยี่สิบสี่นักมูลจิตชุดใหญ่ หมายเลขยี่สิบห้า สุรีสุ หมายเลขยี่สิบแปดชัยวัฒน์วีรชาติ หมายเลขยี่สิบเก้าณัฐวุฒิ สมบัติโยธา ผู้รักษาประตูหมายเลขยี่สิบหก ยศพงศ์เทียมา กัปตันทีมหมายเลขห้า อันเดรส ตูเรส ผู้จัดการทีมดาวิเทศพิทักษ์ภูลสิงห์ หัวหน้าผู้ฝึกสอน นี่คือรายชื่อของนักฟุตบอลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ และต่อไปนะครับจะเป็นรายชื่อ ของนักฟุตบอล ทีมทหารบก เอฟ ซี นะครับ หมายเลข สอง